Super TOEIC สองพันยี่สิบห้า และอาจารย์เอมจากข้อแบบนี้เป็นข้อประเภทอะไรเนาะ <laughs> เป็นข้อประเภทอะไรนะ เออ verb tense แล้วก็ voice นั่นเองนะครับทุกคนนะ เพราะว่ามันเป็นคำว่า complete แล้วก็ต่าง tense ต่าง voice กันนั่นเองนะ ใครจำได้ตอบมาในคอมเมนต์เลย แต่ใครทำไม่ได้ไม่เป็นไรทำยังไงนะ เซฟคลิปนี้ไว้แล้วดูคลิปนี้ให้จบ อ่ะ มาดูกันเขาบอกว่า final report นะครับ final report ตืดเอ่อ before the meeting tomorrow เออ before the meeting tomorrow คำว่า final report ต้องใช้ verb อะไรดีนะครับ ข้อ A will complete com อ่ะมาคุยกันก่อน complete แปลว่าเป็น verb เนาะทำให้เสร็จสิ้นนะครับทำให้เสร็จสิ้นเออ is completing will have been completed หรือเอ่อ was complete อ่าถ้าเราเจอแบบนี้นะครับ นักเรียนคำว่า complete ตรงนี้มองเป็นอะไรครับ เป็น adjective นะนะครับสำหรับข้อ D dog นะ ข้อนี้ตอบอะไร อ่ะตอบมา ถ้าอยากรู้เฉลยแล้ว จะบอกนะ ถูกไหมคำตอบข้อนี้คือข้อ C will have been completed เป็นแบบ future perfect นะครับเอ่อ future perfect แบบ passive voice อืมทำไมถึงเป็น passive voice เพราะว่าอะไรครับ ประธาน final report เนี่ย รายงานเนี่ย ตัวเนี้ยเนี่ย มันยังไงครับ มันไม่สามารถทำเสร็จด้วยตัวเองได้ มันต้องถูกทำให้เสร็จ และมีข้อเดียวที่เป็น passive voice ก็คือนะครับ passive voice ก็คือมีข้อ C ข้อเดียวนะครับ ใครตอบข้อ C คนนั้นเก่งมากๆไอข้อ C ครับ